อ่า หลวงพ่อนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอ่าทำบุญให้แล้วนะคะสำหรับผู้ที่ใจบุญทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมากับให้น้องหมาน้องแมวนะคะ
ร่วมบุญ
ก็จะมีอาหารหมาเป็นกระสอบแล้วก็อาหารแมว แล้วก็ปัจจัยค่าน้ำค่าไฟน้ำด้วยค่ะ
เน้นเน้นเลย
จะ อ่าให้หลวงพ่อวันนี้ก็ขอขอบพระคุณผู้ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญค่ะ เจอหลวงพ่อแล้วดีใจมาก <laughs> ค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวพ่อหลวงพ่อให้พรนะคะ
โยมเลยนะ
ชื่อ ชื่อธนถา
อืม
กับอ่าสานิต
นะหา
ค่ะ
สานิดเนาะ
จ้าอุ้ยนี่ตา
และคณะด้วยเนาะ
ไม่สองคน
ครับคณะอืม
โอเคสองคนเนาะ อาตมาภาพในนามของตัวแทนคณะสงฆ์วัดมีนามโยมธนัฐาและโยมฐานที่จะร่วมมาพร้อมด้วยผู้ร่วมบริจาคทุกท่านวันนี้มาสร้างทานบิโคในวันเกิดของโยมธนัฐา มีอาหารสุนัขและอาหารแมวและต่อถึงน้ำดื่มและทุกปัจจัยด้วยบุญบารมีทั้งสองและผู้ร่วมบริจาคทุกท่านได้สร้างทานมีเกิดขึ้นในวันนี้สถานที่นี้ด้วยบุญบารมีนี้จงไปถึงดังเทพเทวารักษาคุ้มครองทุกเขตในเกิดเจ้าภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีที่ได้อยู่แสงในปัจจุบันและที่ทำมาทุกสถานที่ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ศรัทธาเลื่อมใสบรรพชนทั้งหลายผู้รับปัจจุบันญาติสนิทมิตรสหายผู้รับปัจจุบันเจ้ากรรมนายเวรในอดีตปัจจุบันสรรพสัตว์ในอดีตปัจจุบันตลอดโรคาพยาธิทั้งหลายที่มาเบียดเบียนทุกท่านและครอบครัวอยู่ขอทั้งหลายเชิญมาแล้วเบื้องต้น จงมารับกุศลผลบุญของโยมธนฐานและโยมฐานิตและทุกท่านที่ร่วมจากมาณวัดเวฬุวนารามอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางเมื่อท่านทั้งหลายรับแล้วจงอนุโมทนาบุญโหสิกรรมเพื่อเปิดทางทั้งสองนี้และทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยคิดพูดทำสิ่งใดสมความปรารถนาการเตือนเจริญพร
สา
ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติตังตุยัง
ธุ
ขิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทมนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะพิวาทนาสิริเจนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ
โมทนาบุญด้วยจ้ะ